คุณเคยไหมที่รู้สึกเหงาแปลกๆท่ามกลางผู้คนมากมายเหมือนใจมันโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจเราเลยจริงไหม บางทีก็รู้สึกเหมือนเราเป็นสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น ที่พูดภาษาเดียวกับใครไม่ได้เลยไม่ว่า เราจะพยายามเชื่อมโยงกับคนรอบข้างแค่ไหน ก็ยังรู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆกั้นอยู่ตลอดเวลาอาจารย์CarlJung นักจิตวิทยาผู้ลึกซึ้งท่านค้นพบความจริงเบื้องลึกของความรู้สึกนี้ และน่าทึ่งคือภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าของเราก็สอนเรื่องนี้ไว้เช่นกัน วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับนี้ไปพร้อมกัน และเมื่อคุณเข้าใจคุณจะไม่มีทางรู้สึกโดดเดี่ยวแบบเดิมอีกต่อไปเลย พวกเราทุกคนล้วนเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน จะทำงานอะไร จะมีเพื่อนมากมายแค่ไหนบางครั้งความรู้สึกโดดเดี่ยว ก็แวะมาทักทายเหมือนเป็นเงาตามตัวที่คอยกระซิบว่า ไม่มีใครเข้าใจหรอก หรือ แกมันแปลกแยกจากคนอื่น ความรู้สึกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะทุกคนอาจารย์ ยุง ท่านได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าความเหงาประเภทนี้ ไม่ใช่แค่การขาดผู้คนรอบกาย แต่มันคือความเหงาที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเองจิตใจของคุณกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณอยู่คุณรู้ไหมว่าจิตใต้สำนึกของคุณทำงานอยู่ตลอดเวลามันเก็บซ่อนอะไรหลายอย่างไว้และบางครั้งมันก็ส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของความรู้สึกที่เราอธิบายไม่ได้นี่แหละ ยุงได้เปิดเผยว่าเบื้องหลังความรู้สึกที่ว่า ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย นั้นมักจะซ่อนสิ่งที่เรียกว่า เงา shadow เอาไว้เงาคือส่วนที่เราปฏิเสธในตัวเอง ส่วนที่เราไม่ชอบไม่ยอมรับหรือคิดว่าไม่ดีพอเลยซ่อนมันไว้ลึกๆ ไม่ให้ใครเห็นแม้แต่ตัวเราเองก็พยายามไม่มองมันเหมือนเรากำลังซ่อนความรู้สึกน้อยใจที่พ่อแม่ไม่เคยเข้าใจในวัยเด็กหรือซ่อนความโกรธที่เราไม่กล้าแสดงออกเวลาเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบลองคิดดูนะทุกคน ถ้าเราไม่ยอมรับในส่วนมืดๆหรือส่วนที่เราคิดว่ามันไม่ดีในตัวเองแล้ว เราจะเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาเข้าใจเราได้ยังไง เราสร้างกำแพงกั้นตัวเองขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับคนอื่น ไม่ได้อย่างแท้จริง เพราะเรามัวแต่สวมหน้ากากที่เราคิดว่าคนอื่นจะชอบเพื่อปกปิด เงา ที่เราไม่อยากให้ใครเห็นความเหงาประเภทนี้จึงเกิดขึ้นแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนก็ยังรู้สึกแปลกแยกอยู่ดี ทุกคนที่เคยรู้สึกว่าทำไมเราถึงได้แต่เลือกคนรักที่ทำให้เราเจ็บช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือทำไมเราถึงได้แต่เจอปัญหาแบบเดิมๆ ในที่ทำงานบ่อยครั้งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะทุกคนอยู่ค้นพบว่าจิตใจของคุณทำงานเป็นแบบแผนเสมอเมื่อคุณไม่ได้จัดการกับเงา หรือบาดแผลในอดีตที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกมันก็จะแสดงออกผ่านพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆนี่แหละบางทีมันก็มาในรูปแบบของคอมเพล็กซ์ที่เป็นกลุ่มของอารมณ์ ความทรงจำและความคิดที่ถูกกดทับเอาไว้ลองนึกภาพเหมือนตุ่มหนองในใจเราพอมีอะไรมาสะกิดมันก็จะปะทุออกมาในรูปแบบของความไม่สบายใจความเหงาหรือความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย สำหรับทุกคนที่รู้สึกติดอยู่ในวงจรเดิมๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานหรือแม้แต่ความรู้สึกส่วนตัวที่ติดลมอยู่กับความโดดเดี่ยวลองพิจารณาดูว่ามีส่วนไหนของตัวเองที่เรายังไม่ยอมรับบ้างไหม หรือมีเรื่องราวในอดีตเรื่องไหนที่เราพยายามจะลืมพยายามจะหนีแต่สุดท้ายมันก็ยังตามหลอกหลอน เราอยู่ลึกๆสิ่งนี้ทำงานในจิตใจของคุณเหมือนเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสถานการณ์เดิมๆผู้คนแบบเดิมๆเข้ามาในชีวิตเพื่อให้คุณได้เผชิญหน้ากับมันอีกครั้งและนี่คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไงทุกคนพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องกรรมเอาไว้กรรมไม่ใช่แค่การกระทำแต่รวมถึงการคิดการพูดและการกระทำซ้ำๆของเราด้วย สิ่งที่เราทำซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัยและนิสัยก็จะกำหนดชะตาชีวิตของเราลองคิดดูนะทุกคนถ้าเรามีนิสัยชอบปฏิเสธตัวเองหรือมองว่าตัวเองไม่ดีพอเราก็จะสร้างกรรมที่นำพาเราไปสู่ความโดดเดี่ยวและความรู้สึกไม่เข้าใจกันอยู่ร่ำไปจริงไหมล่ะ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไรภูมิปัญญาไทยของเราก็เผยให้เห็นถึงแนวทางที่สอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทคือการที่สรรพสิ่งล้วนอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆทุกอย่างล้วนมีเหตุปัจจัยเมื่อมีเหตุย่อมมีผลเมื่อเราเข้าใจกลไกนี้เราก็จะเข้าใจว่าความเหงาของเราก็มีเหตุปัจจัยของมันเหมือนที่ยายเคยเล่าให้ฟังว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะหลานเอ๋ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไร้เหตุผลหรอกการตระหนักรู้ถึงเงาของเราก็คือการเข้าไปทำความเข้าใจเหตุปัจจัยภายในจิตใจของเรานี่แหละ ยุงค้นพบว่าการเดินทางไปสู่การเป็นปัจเจก individuation คือการเดินทางไปสู่ความเป็นตัวเองที่สมบูรณ์การยอมรับทุกส่วนในตัวเราทั้งส่วนที่สวยงามและส่วนที่เราไม่ชอบการยอมรับเงาของเราไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนมันเหมือนการที่เราต้องดำดิ่งลงไปในความมืดมิดในใจเราเองเพื่อค้นพบเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ข้างในพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการตื่นรู้ Enlightenment ซึ่งก็คือการเข้าใจในความจริงของชีวิต การหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงซึ่งกิเลสเหล่านี้ก็รวมถึงความไม่เข้าใจตัวเองการยึดติดในอัตตาอีโกหรือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความรู้สึกไม่มั่นคงของเราสิ่งนี้ทำงานในจิตใจของคุณที่พยายามสร้างบุคลิกภาพหน้า persona ที่สมบูรณ์แบบออกมาสู่ภายนอกเหมือนการใส่หน้ากากไปทำงานทุกวันหน้ากากแห่งรอยยิ้มความเข้มแข็งหรือความสุขเพื่อให้คนอื่นมองเห็นเราในแบบที่เราอยากให้เป็นแต่ลืมไปว่าภายใต้หน้ากากนั้น ตัวตนที่แท้จริงของเรากำลังกรีดร้องหาความเข้าใจอยู่ ทุกคนมีประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมที่บางทีเราก็แกล้งทำเป็นเห็นด้วยกับคนอื่น ทั้งที่เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย หรือบางครั้งก็พยายามทำตัวให้เข้ากับกลุ่มเพื่อน เพื่อให้ได้รับการยอมรับแต่พออยู่คนเดียว เรากลับรู้สึกว่างเปล่าสิ่งนี้ อธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเหงาท่ามกลางผู้คนอยู่ท่านบอกว่าการที่เราพยายามสวมหน้ากากหรือสร้างบุคลิกภาพที่ไม่ได้เป็นตัวเองขึ้นมา มันจะยิ่งทำให้เราห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริง เซลฟ์ของเราออกไปเรื่อยๆ ซึ่งเซลฟ์นี่แหละคือศูนย์รวมของจิตใจทั้งหมด เป็นตัวตนที่สมบูรณ์เป็นแหล่งรวมของสติปัญญาและความเมตตาในตัวเราทุกคน แล้วเราจะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเราได้อย่างไร พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง สติและสมาธิ การฝึกเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะการเฝ้าสังเกตความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสินเหมือนเรานั่งมองสายน้ำที่ไหลผ่านไป การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็น archetype หรือแบบแผนดั้งเดิมของจิตไร้สำนึกรวม Collective Unconscious ที่ปรากฏอยู่ในตัวเราได้ชัดเจนขึ้น archetype เหล่านี้เหมือนพิมพ์เขียวของมนุษย์ เช่น archetype ของวีรบุรุษมารดานักปราชญ์หรือแม้กระทั่ง archetype ของผู้โดดเดี่ยว การที่เราเข้าใจว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวนั้น เป็นประสบการณ์ร่วมของมนุษย์ทุกคน ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ลองคิดดูนะทุกคนว่าถ้าเราไม่ยอมรับว่า เรากำลังกลัวการถูกปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับว่าเรามีอารมณ์โกรธที่เก็บกดไว้มันก็เหมือนกับการที่เราทิ้งส่วนหนึ่งของตัวเองไว้ข้างหลังแล้วจะหวังให้ใครมาเข้าใจในสิ่งที่เราเองยังไม่เข้าใจได้หลักยุงท่านบอกว่าเหงาของเราไม่ได้มีแต่ด้านลบเสมอไปนะบางครั้งมันก็เก็บซ่อนศักยภาพที่เรายังไม่ได้ใช้หรือความสามารถที่เราไม่กล้าแสดงออกมาลองนึกถึงเวลาที่เราเห็นใครบางคนทำอะไรแล้ว เราหงุดหงิดมากๆหรือรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าใครเป็นพิเศษบางทีสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวเขานั่นแหละคือเงาของเราเองที่เราไม่ยอมรับในตัวเราและเรากำลังฉายภาพโปรเจกต์มันออกไปให้คนอื่นเหมือนเรากำลังดูละครที่เราสร้างบทเองและแสดงเองแต่กลับโทษว่าคนอื่นทำไมไม่เป็นไปตามที่เราต้องการสำหรับทุกคนที่มีความกลัวไร้เหตุผลบางอย่างเช่นกลัวการเข้าสังคมกลัวการพูดในที่สาธารณะหรือกลัวความใกล้ชิดมันอาจจะเป็นผลมาจากเงาหรือบาดแผลในจิตใต้สำนึกที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักหรือทำไมคุณถึงมักจะผลักไสคนที่พยายามเข้ามาใกล้ชิดคุณออกไปเพราะลึกๆแล้วคุณอาจจะกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกไปเพราะกลัวว่าจะถูกปฏิเสธหรือไม่เป็นที่รัก พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาอนิจจาคือการพิจารณาว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ไม่ว่าความสุขความทุกข์ความเหงาหรือความรู้สึกโดดเดี่ยว ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่คงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปการที่เราเข้าใจเรื่องอนิจจาจะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความรู้สึกเหงามากเกินไปไม่ว่ามันจะน่าเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามและเมื่อเราไม่ยึดติดเราก็จะสามารถปล่อยวางมันได้ง่ายขึ้นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไปการที่เรายึดติดกับความรู้สึกฉันโดดเดี่ยวฉันไม่เป็นที่เข้าใจก็เหมือนกับการจับเมฆก้อนหนึ่งไว้แล้วก็บ่นว่าทำไมมันถึงไม่หายไปสักที ทุกคนที่รู้สึกว่างเปล่าแม้มีความสำเร็จมากมายไม่ว่าจะเป็นเงินทองตำแหน่งหรือชื่อเสียงบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนต้มยำที่ขาดน้ำปลามันมีทุกอย่างนะแต่รสชาติมันยังไม่กลมกล่อมสิ่งนี้บ่งบอกว่าคุณอาจจะกำลังแสวงหาการเติมเต็มจากภายนอกแต่ลืมไปว่าการเติมเต็มที่แท้จริงต้องมาจากภายในการยอมรับเงาของเราการเผชิญหน้ากับความกลัวและการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละคือหนทางแห่งความสุขที่ยั่งยืน และความรู้สึกว่าคุณเป็นที่เข้าใจไม่ใช่เพราะคนอื่นเข้าใจคุณแต่เพราะคุณเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้แล้ว แล้วเราจะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกเมตตาภาวนา คือการเจริญเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นการยอมรับและรักตัวเองในแบบที่เราเป็นรวมถึงเงาของเราด้วยการที่เราเริ่มฝึกเมตตาให้กับตัวเองมันเหมือนการเปิดประตูบานแรกให้ความเข้าใจและความรักเข้ามาในใจเราเองลองนึกภาพดูนะทุกคน เวลาที่เราหงุดหงิดตัวเองโกรธตัวเองที่เราทำผิดซ้ำซากหรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเรายิ่งผลักไสตัวเอง ให้ห่างไกลออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราหันมาให้ความเมตตาให้กำลังใจตัวเองบ้างเหมือนที่เราให้กำลังใจเพื่อนสนิท เราจะรู้สึกดีขึ้นมากเลยทีเดียว เทคนิคหนึ่งที่ยุงแนะนำคือการทำงานกับความฝัน เพราะความฝันคือภาษาของจิตใต้สำนึกของเราเองพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องการฝึกสติเพื่อให้เราเห็นความคิดที่เกิดขึ้นในใจได้ชัดเจนขึ้น ลองสังเกตความฝันของคุณดูนะทุกคนฝันบอกอะไรคุณบ้างบางทีความฝันก็ฉายภาพเงาของเราออกมาให้เห็นชัดๆหรือเปิดเผย อาคิไทที่กำลังทำงานอยู่ในตัวเราเช่นฝันว่าวิ่งหนีอะไรบางอย่างตลอดเวลานั่นอาจจะบอกว่า เรากำลังหนีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตจริงอยู่ก็ได้หรือฝันว่าอยู่คนเดียว ในที่เปลี่ยวๆนั่นอาจจะเป็นการสะท้อนความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เรามีอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ได้การที่เรานำความฝันมาพิจารณาด้วยหลักธรรมะ เช่นความไม่เที่ยงของอารมณ์ที่เกิดขึ้นในฝันหรือการที่ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันในความฝันก็จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรามาลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆไปพร้อมกันนะทุกคนเพื่อที่เราจะได้เริ่มสำรวจเงา และเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องบังคับไม่ต้องกดดันแค่เปิดใจให้กว้างลองนั่งในท่าที่สบายๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เหมือนที่เรานั่งสมาธิในวัดหรือนั่งพักผ่อน หลังจากขับรถในกรุงเทพที่รถติดแสนสาหัสมาทั้งวัน ตอนนี้ให้คุณลองนึกถึงความรู้สึกเหงาในฝูงชน หรือรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ ที่คุณเคยเจอหรือกำลังเจออยู่ตอนนี้ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนลองให้พื้นที่กับความรู้สึกนั้น ไม่ต้องพยายามผลักไสมันออกไปไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีแค่สังเกตมันเหมือนเรากำลังมองดูเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าหรือฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคา ลองถามตัวเองเบาๆว่า ความเหงานี้กำลังบอกอะไรฉัน ส่วนไหนในตัวฉันที่ฉันไม่ยอมรับจนทำให้เกิดความรู้สึกนี้ ไม่ต้องหาคำตอบทันทีนะทุกคนแค่ตั้งคำถามและเฝ้าสังเกต บางทีคุณอาจจะเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต หรือความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นมาในใจ ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ไม่ต้องพยายามควบคุมมันหากมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือความกลัวเกิดขึ้น ก็แค่รับรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นแล้ว หายใจเข้าไปในความรู้สึกนั้น เหมือนที่เราหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปลองยิ้มให้กับความรู้สึกนั้นแม้จะรู้สึกยากในตอนแรกลองใช้เมตตาให้กับตัวเอง ฉันเข้าใจว่าฉันกำลังรู้สึกเหงา และมันไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ตรงนี้กับความรู้สึกนี้ นี่คือการรวม เงาของเราด้วยเมตตาไงทุกคน การที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ไม่สบายใจ ก็คือการที่เรากำลังโอบกอด เงาของเราให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเอง การฝึกแบบนี้ต้องใช้เวลาและต้องทำอย่างสม่ำเสมอเหมือนการรดน้ำต้นไม้เราไม่สามารถหวังให้ต้นไม้เติบโตได้ในวันเดียวใช่ไหม การยอมรับเงา ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องกลายเป็นคนไม่ดีแต่หมายถึงการที่เรามองเห็นมันเข้าใจมัน และนำพลังงานจากส่วนนั้นมาใช้ในทางสร้างสรรค์เหมือนที่อาจารย์ยุงท่านบอกว่า ถ้าเราไม่ยอมรับเงาของเรามันก็จะควบคุมเราจากเบื้องหลังแต่ถ้าเรายอมรับและเข้าใจมันเราก็จะควบคุมตัวเราเองได้ พิจารณาอนิจจาเพื่อละลายอัตตาการยึดติดในอัตตาหรือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาว่าเป็นฉัน คือสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์มากมาย พระพุทธเจ้าสอนว่า อนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริงทุกสิ่งล้วนว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนการที่เรายึดติดว่า ฉันโดดเดี่ยว หรือฉันไม่มีใครเข้าใจ ก็คือการที่เรายึดติดในอัตตาที่สร้างเรื่องราวความโดดเดี่ยวขึ้นมา เมื่อเราพิจารณาอนิจจาว่าแม้แต่ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็ไม่เที่ยงแท้ เราก็จะค่อยๆปล่อยวางอัตตานั้นลงได้และเมื่ออัตตาเบาบางลงเราก็จะสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงกับสรรพสิ่ง ในจักรวาลนี้เพราะลึกๆแล้วพวกเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ลองคิดถึงวัฒนธรรมไทยของเรานะทุกคนสงกรานต์ลอยกระทงเข้าพรรษาทุกเทศกาลเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงความเชื่อมโยงการอยู่ร่วมกันในสังคม การให้และการรับการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับการเดินทางภายในของเราได้ ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็เหมือนช่วงเวลาที่เราต้องเข้าพรรษา ให้กับจิตใจตัวเองคือการหยุดพักชำระจิตใจทำความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง และเมื่อเราออกพรรษาเราก็จะพร้อมที่จะกลับไปเชื่อมโยงกับโลกภายนอกได้อย่างแท้จริง และเต็มเปี่ยมยิ่งขึ้น การที่เราเข้าใจว่าปัญหาความเหงาในฝูงชนนั้น ไม่ใช่ความผิดของเราแต่มันเป็นสัญญาณจากจิตใจที่กำลังเชิญชวนให้เราเดินทางเข้าสู่ภายในเพื่อค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเรา สิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะทุกคนที่ภูมิปัญญาโบราณของเราได้สอนเรื่องการเข้าถึงจิตใจอย่างลึกซึ้งมานานนับพันปีและมาวันนี้จิตวิทยาตะวันตกก็ได้ค้นพบความจริงเหล่านี้เช่นกันมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าเราจะมาจากมุมโลกไหนมนุษย์ทุกคนล้วนมีจิตใจที่ทำงานในแบบเดียวกันและต้องการสิ่งเดียวกันคือการเข้าใจตัวเองและการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง ยุงท่านได้เผยว่าการเดินทางสู่การเป็นปัจเจกนี้ไม่ได้ทำให้เราโดดเดี่ยวแต่กลับทำให้เรามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริงมากขึ้น เพราะเราไม่ได้พึ่งพาให้คนอื่นมาเติมเต็มความว่างเปล่า ในใจเราอีกต่อไปแต่เราเชื่อมโยงกับพวกเขาในฐานะมนุษย์ที่สมบูรณ์สองคนหรือหลายๆคนการอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจและยอมรับทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกมากเกินไปไม่ว่าสังคมออนไลน์จะเครียดแค่ไหน หรือการเมืองจะแปลกประหลาดเพียงใดก็ตามเราก็ยังมีที่พึ่งภายในใจของเราเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท การประมาทในที่นี้รวมถึงการประมาทในการดูแลจิตใจตัวเองด้วยการที่เราหมั่นฝึกสติหมั่นพิจารณาอารมณ์ความรู้สึกและหมั่นสำรวจเงาของเราอยู่เสมอก็คือการที่เราไม่ประมาทในการเดินทางสู่การเข้าใจตัวเองและการตื่นรู้การที่เด็กสมัยใหม่ไม่ไหว้พระหรือให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากกว่าประเพณี อาจจะทำให้พวกเขารู้สึกห่างเหินจากรากเหง้าทางจิตวิญญาณไปบ้าง แต่หลักการของการเข้าใจตัวเองและการค้นพบสันติสุขภายในนั้นไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ยังคงเป็นจริงเสมอ คุณทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปภายในตัวเองได้นะเมื่อเราเริ่มยอมรับในส่วนที่เราปฏิเสธ ในตัวเองเมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าความเหงาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนีแต่มันคือประตูที่นำไปสู่การเติบโตเมื่อนั้นคุณจะเริ่มเห็นโลกเปลี่ยนไป คุณจะเห็นว่าคนที่เคยดูเหมือนไม่เข้าใจคุณก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรือสถานการณ์ที่เคยทำให้เราติดอยู่ในกับดักก็กลายเป็นบทเรียนที่เราเลือกที่จะก้าวผ่านไปได้ นี่อธิบายว่าทำไมคุณถึงรู้สึกสงบขึ้นเมื่อได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นไม่ใช่เพราะคุณหนีจากผู้คนแต่เพราะคุณได้พบเพื่อนแท้ที่สุดแล้วในตัวคุณเองการเดินทางสู่การเป็นปัจเจกหรือการตื่นรู้ในทางธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำสำเร็จในครั้งเดียว แต่มันคือกระบวนการของการเรียนรู้และเติบโตไปตลอดชีวิต เหมือนกับการเดินทางไปเชียงใหม่ เราไม่ได้แค่ขับรถไปถึงก็จบแต่เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางได้แวะพักได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเส้นทาง จิตใจของคุณทำงานอย่างน่าอัศจรรย์ และการที่เราได้ทำความรู้จักกับจิตใจของเราเองอย่างลึกซึ้งนี่แหละคือการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตการที่เราเข้าใจ เงา ของเราก็เหมือนกับการที่เราได้กุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพที่เราซ่อนไว้ การที่เราเข้าใจ อาคิไทป์ที่ทำงานอยู่ในตัวเราก็เหมือนกับการที่เราได้แผนที่นำทางสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมและมีความหมาย สำหรับใครที่เคยแบกรับความคาดหวังจากครอบครัวมาตลอดเช่น พ่อแม่บังคับแต่งงาน หรือรู้สึกผิดที่ลูกไม่กลับบ้านสิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาล และทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย เพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการหรือเราไม่ได้รับการยอมรับในแบบที่เราเป็นแต่เมื่อเราเริ่มเข้าใจ ตัวตนที่แท้จริงของเราเราจะสามารถยืนหยัดอยู่บนความเป็นตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกับใครเราเพียงแค่เข้าใจว่าแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง และความเข้าใจจากภายในนี่แหละ จะทำให้เราสามารถรับมือกับแรงกดดันภายนอกได้อย่างสงบ เงินเดือนไม่พอใช้หรือหนี้สินท่วมหัวก็เป็นปัญหาที่ทำให้เราเครียด และรู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย เพราะบางทีเราก็คิดว่าเราแบกรับมันอยู่คนเดียวแต่เมื่อเรานำหลักการของยุงและดาม มาใช้เราจะเห็นว่าปัญหาเหล่านี้ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ภายนอกที่สามารถกระทบจิตใจเราได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้เงาของความกลัวความไม่มั่นคงหรือความรู้สึกไม่ดีพอเข้ามาครอบงำจิตใจเราแต่ถ้าเรา